มาแบ่งต่อไม่ได้บอลผิดแบ่ง สี่สองเกม
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเช็คซาวด์ก่อนกันละกันค่ะ พอบอดไหมล่ะเด้อ เกิบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำตุย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้พอไปบ้านว่า เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน หัวโตมันนั้นบ่พอ เว้ากะเว้าเนาะอายคนผู้หล่อไปเห็น กะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคักเฮ็ดให้ความหักไก่พากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวปันพอยอบ่เป็นตาอายคือต่อบ่อยากพา อายตก ย่านอายอายคนสั่งมาลองส่องแนมกาเป็นหองหากันให้บ้านกับองบ่คืนบ่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงไปลอยมือบ่แปดดอกเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเอาหน้าฟังให้พอได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาคง ซูมอีกแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกไมตรีครับแฟนๆพี่น้องที่ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชม
ย่านอายอายคนสมาลอง แนมตาเป็นหอ ว่าเพิ่นบอกว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเก่งปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จึงเห็นบอกพอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วผู้เป็นผู้สาวเขาหนาวเขาให้บ่ได้กินดอกลาบไก่บ่ให้กินได้ แต่พักกระเดาคมคม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสาย น้องบ่สม อายดอก หักเจะของได้อายค่ะอาจารย์อีกเพลงหนึ่ง
บอกผู้ใด
พูดบอกอาจารย์จ้ะ
บอกอาจารย์นักดนตรีแม่งหลายอย่ามันเข้าตา
แดนเซอร์
ดูแลเจ้าของได้เด้อ สิละเล่นดีหลายมันนำมาแต่เมื่อคืนนี่
มากันนะมากับพวกจะตามสุมหมดเว้ย
และยังหักเขาสมอย คนที่เขาทำลายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่ เป็นอย่างน้อตาโคไปท้อเอาให้ทุกข์ใจ ดีกี่ซอยบ่ได้ อายังดื้อมีซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยน้องหักเจ้าของ แน่เด้อ
และเชิญพี่น้องได้อยู่ภายรอบๆเข้าสู่ภายในนะครับตอนนี้เราเริ่ มแล้วนะครับ
ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นเขาแค่สักทีเขาไปได้ดีกับคนที่มองไม่อายอายทำดีแล้วจะทุ่มสุดตัวหัวใจน้องห่วงไอ้หลายเห็นอายต้องแค่แต่เขายังเคยรอเราอาการเอางานกว่าใครสาวมีมากมายที่เคยนัดอายกินข้าวแต่อายเลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขาวันนี้จึงเหงา บอกไม่เสียคนโซ เซ คนผู้เทมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลางานกะลาบ่เห็นบ่ส่งคนหูสุวรรณคนสลันว่าอายเพิ่นน้ำสาวมีแต่เหงาบ่สนโซลงใดห่วงแต่อายแนวใจที่พี่เคยย่างข้างพี่มันเปลี่ยนใจ ให้หักเจ้าของเด้อเด้อเด้อ คนไกลแขนไกลยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้หักเจ้าของเด้อเด้อ เมื่อโทรเคยให้โทรมาระบายถ้าเหงาหรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจแล้วคุยกันเบาเบาขอเพียงให้อายลืมเขาน้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของแน่อายดูแลเจ้าของแน่อายกินข้าวหลายๆมีน้องเป็นหมูซื่อๆสุราว่าสิน้ำเต้าหู้ยิ้มสู้อย่าไปเหงาพี่ชายแล้วสดใสคือเก่าบ่อื่นดอกสาวที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออาย แน่เด้อ อายเอ้ย
เข้ามาสู่ภายในครับ อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
มาปล่อยคือโง่แท้
เดี๋ยวคันว่ามาได้พี่น้องกันยังลั่งบึ้มบึ้มเนาะตอนนี้พี่โดมกับพี่เอมมี่เสร็จหรือยังพี่มะโมเสร็จหรือยัง โอเคเสร็จแล้วนะจ๊ะด้านหน้าอุ๋งอิ๋งมา